สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม seven Day to Die กันต่อใน part ที่ สอง นะฮะ หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ไปทำ quest อ่าพื้นฐานฮะในการเอาตัวรอดใน seven Days to Die ใน part แรกนะฮะ หลังจากที่เราได้ทำ quest ไปแล้วนะฮะ ใน part นี้เราก็จะทำ quest แล้วก็หาที่อยู่เพื่อซ่อนซอมบี้นะฮะ หรือว่าป้องกันซอมบี้นะฮะเวลาตอนกลางคืน โอเค ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วเราต้องเข้าไปที่ร้านก่อน ในร้านจะมีของที่เราสามารถกดหา อ่า search หาได้นะฮะท่านผู้ชมครับ โอเค เริ่มจากรถก่อนเลย ได้น้ำมาขวดหนึ่ง พวกขยงขยะนี่สามารถเก็บได้หมดนะฮะ โอเค เคลียร์ ตรงนี้ไม่มีขยะ ได้ดินมานะฮะ น้ำมัน อุ้ย บีเกอร์ ได้ของดีมานะท่านผู้ชมครับ อันนี้แหละสำคัญนะฮะ อันนี้หนังสือตัวนี้ฮะ Forge Ahead ฮะ คนที่จะอ่าน โดยเฉพาะเริ่มต้นนะฮะ อ่านไปเลย นี่ครับ ระบบ skill นะฮะ ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือ อย่างเช่นเราอ่านหนังสือ Forge ไปเมื่อกี้ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ อ่า Forge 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 นี่ฮะ มันจะขึ้นมาฮะ มันจะสามารถปลดล็อกของที่เราจะสามารถ craft ได้ฮะ ตอนนี้น้ำหนักเราเริ่มเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ อ่า เวลาเราจะดูว่าหนังสือนี้มัน มันเวลาอ่านแล้วมันจะเข้าไป skill ไหน มันจะมีบอกว่านี่ครับ Explosive Craft Skill ครับ นี่ตรงนี้ Explosive หรือว่าจะดูตรงนี้ก็ได้ย่อๆ Explosive นะฮะ นี่ครับ โอเคมาก่อน โอเค เราไปดูที่ Explosive นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้คือเป็นการที่เราอ่านข้อมือแล้ว craft pipe bomb ได้ โอเค เราอ่านก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวไปดูที่ skill นะฮะ นี่ครับ มาขึ้นมาสองอันแล้ว นี่ นี่ครับ ถ้าเกิดเราปลดล็อก skill ได้ เมื่อกี้เป็น อ่า สอง tier ใช่ไหมฮะ อันนี้ขึ้นมาเป็นห้า tier ก็คือเราปลดล็อก pipe bomb ได้แล้ว ส่วน tier ต่อไปก็คือ ถ้าเกิดเราอ่านหนังสือได้ห้าเล่ม เราก็จะปลดล็อกไอตัวระเบิดลูกเกลี้ยงได้นะครับ สามารถ craft ได้ โอเค ไม่ยาก หาของกันต่อฮะ นี่ฮะ ได้มาอีกแล้ว โอเค ดู crafting skill นะฮะ Workstation ครับ ตอนนี้เรามีอยู่สองนะฮะ เราทำการอ่านไปฮะ ปึ๊บ แล้วไปดูที่ Workstation อ่า ขึ้นสามนะฮะ ขาดอีกสองอันฮะ เราจะทำเป็น อ่า ทั่งเหล็กได้ ไอตัวเตาหลอมนะฮะ Forge มีกล่องไหม มีอะไรไหม นี่ไงกล่อง ว้าว ได้ตัวมอดมาด้วยฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมาใส่กับธนูนะฮะ โอเค modify ฮะ นี่เราสามารถใส่สีได้ด้วย โดยทำการคลิกลากไปนะฮะ ใส่ช่องนี้ปึ๊บ แล้วก็มอดตัวนี้สามารถทำให้ อ่า ก็คือง้างธนูได้เร็วขึ้นใช่ไหม Arrow Bolt Fire Clicker ใช่ โอเค เรียบร้อยฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะหาที่อยู่กบดานสักที่หนึ่งฮะ เอาเป็นที่ใกล้ๆร้าน ร้านค้าเนี่ย ง่ายสุด ที่ผมเล็งไว้ตรงนี้ไม่น่าจะ work เพราะว่าซอมบี้มันเยอะ แต่ตรงนี้โอเค ไอ้บ้านร้างตรงนั้นฮะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกัน เอาของใส่ไว้ในนี้บ้างดีกว่านะฮะท่านผู้ชมครับ ของมันหนัก โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร เอาอาหารยัดเข้าไปฮะ เพื่อลดน้ำหนักนะฮะ โอเค นี้ โอเค ได้ระดับหนึ่ง คนบ้านฮะ ได้ยินเสียง ข้างบนไม่มีนะ อ๋อ มันอยู่นี่นี่เอง ตายฮะ อุ้ย โอ้โห มาด้านขวาเลยเหรอ พังไปดิดิ พังมา เออ ได้ของมาฮะ ขวานหินฮะ ฟาดไป โอเค โอเค ได้ระดับหนึ่งนะฮะ อัพไปเลเวลสองนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค ข้างบนมีดาดฟ้า เรียบร้อยฮะ ผมจะทำการคราฟกล่องขึ้นมานะครับ Secure Storage นะฮะ โอเค จากนั้นก็วางครับ แล้วก็ยัดใส่ไปฮะ ของที่ไม่จำเป็นนะฮะ เพื่อลดน้ำหนักในกระเป๋านะท่านผู้ชมครับ อันนี้ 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 ไม่จำเป็น โอเค อันนี้ด้วย เรียบร้อย โอเค ค้นก่อนนะฮะ หนังสือมาฮะ อ่านไหมฮะ โอเค อันนี้เราสามารถทุบเปิดกล่องได้นะฮะ ได้หนังสือมาอีกแล้ว อ่านไปครับ โอเค ตรงนี้ของเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันนะ อันนี้วางไว้ก่อนเลย เพื่อเป็นการบอกตำแหน่ง mark นะฮะว่าเราตั้งอาณาเขตบ้านไว้ตรงไหน สามารถดึงออกได้นะฮะ วางไว้ก่อน โอเค เราไปทำ quest กันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมครับ รับ quest มาฮะ โอเค ได้น้ำมา น้ำขี้นะฮะ มา เดี๋ยวนี้ซอมบี้มันฉลาดนะฮะ แหม มีก้มด้วย มีก้มตีประตู โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ข้างบนชั้นสอง มีทางไปได้ โอ้โอ้โอ้นะ ซอมบี้มิก ล็อกหลบ โอเค เดี๋ยวต้องวิ่งผ่านไปนะฮะ เพราะว่าพื้นมันยวบ ขึ้นมา ขึ้นมาเลยครับ เรียงตัว จบ ค้นของนะฮะ เอาให้ได้มากที่สุดนะฮะ ท่านผู้ชมครับ เคลียร์เรียบร้อย ประตู ฟาดไปครับ โอเค จบ โอเค นี้ อ่านไปครับ หนังสือ skill โอเค ตรงนี้ เคลียร์ ข้างหน้า โอ้โห เสียงให้ลืมเลย โอ้โห เพียบเลย เพียบเลย ตีก่อน ตีก่อน ปิดประตูไว้ฮะ กันซอมบี้เข้ามา มาแล้ว มาแล้ว นี่ ฟาดไปฮะ กระบอง โอ พี สุดฮะ ในเกมนี้ อันนี้หนังสือทำยานะฮะ โอเค นี่ไงของ quest นะฮะ โอเค เรียบร้อย เมล็ด ซีดนะฮะ ทุบกล่องฮะ หนังสืออีกแล้ว โอเค เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราน้ำหนักเต็มฮะ สิบแปดเลย หนักมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ส่ง quest กันนะฮะ โอเค มาส่ง quest แล้วเว้ย
Surprise, surprise. I suppose you want something in return now.
อัน นี้ได้อะไรมาเนี่ย ไฟบอม
Here you go.
อันนี้มอดนะฮะ อืม วันนี้ไว้กันความหนาวได้ ระเบิดสิบลูก กับน้ำสิบขวด ผมว่าเอาน้ำก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ รับ quest ที่ใกล้ที่สุดนะฮะ เอาเป็นนี้กัน
I have a little, well, get busy.
เคลียร์
We're burning daylight.
เคลียร์ซอมบี้นะฮะ รับไปก่อน แต่ผมยังไม่ทำหรอก นี่ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านก่อนนะฮะ กลับไปที่บ้านเพื่อทำการซ่อมแซมนะฮะ ซ่อมแซมบ้าน เดี๋ยวเราต้องตัดไม้ด้วย นี่มีไม้ด้วย กองไม้ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กองไม้พวกเนี้ย เดี๋ยวติดคบเพลิงไป ชั้นสองนี้ผมจะต้อง อ่า ทำพื้นนะฮะ ซ่อมพื้นก่อน เดี๋ยวคาบล็อกมาก่อนนะฮะ building block นะฮะ คาบมาสักสิบอัน ให้มันสามารถเดินได้ เดี๋ยวทีนี้เราก็ <coughs> กดวาง ตรงนี้ก็ปิดไปครับ เรียบร้อย เอาเป็นข้างกล่องแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำการคราฟอ่าหมวกก่อนนะฮะ เพื่อจะใส่มอดไอตัวนี้ฮะ ไฟฉายฮะ เวลาตอนคืนเราจะได้มองเห็นนะฮะ โอเค เราสามารถมอดได้ไหม ได้ โอเค เยี่ยมเลยนี่ เราสามารถเปิด F เพื่อกดไฟเปิดไฟฉายได้นะฮะ นี่ครับ สบายแล้วตอนคืน ส่วนเรื่อง skill นี่ที่มัน level up นะฮะ เราได้แต้ม skill มาเท่าไหร่เนี่ย ห้าอันเลยเหรอ อ๋อห้าอันผมจะอัพไปทาง อันนี้ก่อนเลย Iron Guts Healing Factor อันนี้ยังก่อน Cardio อันนี้ต้องอัพนะฮะ มันทำให้เราวิ่งใช้ stamina น้อยลงนะฮะ แล้วก็ผมจะอัพไปทางทางด้าน อ่า Pummel Piece นะฮะ ก็คือไอ้กระบองไอ้นั่นฮะ skill กระบองนะฮะ อัพไปหนึ่งขั้นฮะ แล้วก็ในการอัพ skill แต่ละแต่ละเลเวลนะฮะ มันจะมีโอกาส อ่า drop หนังสือเนี่ยฮะ drop หนังสือ skill tier นะฮะ ของแต่ละอาวุธนะฮะ อย่างเช่น skill ลูกซองนะฮะ มันก็ถ้าเกิดเราอัพแต้ม skill ลูกซองไปถึงขั้นห้า มันจะมีโอกาส drop ของพวก อ่า ลูกซอง เป็นลูกซอง แล้วก็อาวุธที่เป็น shotgun ฮะ สูงๆ แล้วก็เป็นเอ่อ drop หนังสือด้วยนะฮะ อันนี้มีโอกาสรู้ได้เร็วขึ้นนะฮะ อัพมันเลย อ่าใช่ อ่า skill ครับ ฟาร์ม ทำฟาร์มนี่ก็สำคัญนะฮะ อันนี้มีโอกาส drop ไอ้หนังสือทำฟาร์มด้วยนะฮะ กดมาเลย จำเป็น โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้ต่อกันใน part หน้านะฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง เจ พี เค เจ็ดศูนย์เจ็ด ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม